สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมในบูมวันทูคานะครับ
แล้วก็ฮอนค่ะ
นะฮะและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อีเวนต์พิเศษครับที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ฮะห้างใหญ่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครฮะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีอะไรพิเศษนะคะ มาให้ทุกท่านเนี่ยมารับชมกันแน่นอน
และด้านหลังผมตรงนี้นะครับผมเป็นรถหรูนะครับผมซึ่งเป็นรถที่ต้องเรียกได้ว่าหายากดีกว่า
อ่า
แล้วก็เป็นรถที่พรีเมียมสุดๆผมว่าหลายๆคันเนี่ยบนท้องถนนหรือแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มีต่ำกว่าสิบคันหรือบางทีอาจจะมีไม่ถึงห้าคันด้วยซ้ำคุณฮอน
ว้าว
อืม
งั้นแสดงว่าต้องเป็นยนตกรรมนำเข้าที่ทั่วทุกมุมโลกมารวมกันไว้ที่นี่ที่ศูนย์กลางกรุงเทพมหานคร
ครับผม ถูกต้องครับผมอ่าและซึ่งวันนี้ครับทาง
อ๋อ
B Autohaus เนี่ยเขาได้จัดอีเวนต์ใหญ่นะครับผมนะฮะเอารถที่เด่นๆที่เป็นเรือธงของเขาเนี่ยมาจัดโชว์กันนะครับผมที่นี่เลยฮะที่บริเวณหน้าลิฟต์แก้วหน้าเอช
ค่ะ อืม ค่ะ
แอนด์ เอ็ม ตรงนี้นะฮะที่ห้าง Central World ซึ่งนอกเหนือจากรถที่เอามาโชว์แล้วยังมีในส่วนของชุดแต่งด้วยคุณฮอน
ค่ะ ว้าว
นะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง Tech Art ครับของ
ค่ะ
Porsche หรือว่าจะเป็นชุดแต่ง Rowen นะฮะที่ไว้ใช้แต่งกับรถตู้อย่าง Alphard
ค่ะ
เป็น Authorized Dealer นะฮะเป็นผู้นำเข้าแบบถูกต้องเลยนะอ่าไม่ได้แบบว่าลักลอบเข้ามาอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะ
อืม อืม อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะถ้าใครสนใจอยากจะมาดูรถดีๆรถสวยๆนะครับผมที่เขาคัดแล้วจากทาง B Auto House รวมถึงชุดแต่ง
ค่ะ
Tech Art และ Rowen แวะเวียนมาได้เลยนะที่ Central World ตรงนี้นะครับแต่ข้อมูลงานอื่นๆถ้าอยากทราบมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับทางตัวแทนของฝั่ง B Autohaus กันเลยครับ
ไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับตัวแทนของ B Autohaus แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมบอสพัชระสุวรรณิสกุลนะครับ Sales Executive จาก B Autohaus ครับผม
อืมนะครับผมคุณบอสครับงานวันนี้ที่มาจัดชื่องานอะไร
ครับผม ครับ วันนี้นะครับงานที่เรามาจัดชื่อว่า B Autohaus ครับ The World of Automotive Showcase สองพันยี่สิบสอง ครับผม
โอ้โหเป็นไงยิ่งใหญ่ไหมฮอนฟังชื่อแล้ว
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับ
เออในงานมีอะไรบ้างดีกว่า
หลักๆเลยนะครับ เราก็จะนำรถที่เรามีนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นเรือธงของเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
มาจัดแสดงทั้งหมด เจ็ด คันด้วยกันนะครับผม หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ รวมถึงชุดแต่ง Tech Art และ Rowen และ Product ใหม่ที่ชื่อว่า Skin ด้วยครับผม
โอ้เอออันนี้น่าสนใจ
ครับ
ค่ะ
นะครับผมแต่นอกเหนือจากรถก็ยังมีชุดแต่ง
ครับ
แล้วก็มีเทคโนโลยีการพ่นสีด้วย
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
นะอันนี้อุ๊บไว้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผมหลายท่านอยากรู้ฮะ
ใช่ครับ
งานมีถึงวันไหนครับ
จัดขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับผม
หมดวันอาทิตย์นี้นะ
ครับ ใช่แล้วครับผม
ค่ะ
ใครยังไม่ได้มาดูรีบมาดูกันได้
ใช่
อันนี้คัดเน้นๆเลยใช่ไหมรถที่นำมาวันนี้นี่เด็ดๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม เด็ดทุกคันครับผม
อืม
ครับ
เด็ดๆแค่ไหนอะ
จะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูกันเลยละกันครับผม
อ่ะได้ขอสักสองคันหน่อยเน้นๆเลยนะ
ได้เลยครับผมได้เลยครับ
ไปครับ
ไปค่ะ
เชิญครับ
อ่ะคันแรกเลยคันนี้เลยใช่ไหมคุณบอส
คันนี้เลยครับผมคันแรกคันนี้นะครับ Porsche Carrera ไนน์ อีเลฟเว่น จี ที เอส ครับพี่บุ๋มครับ
เก้าหนึ่งหนึ่งนี่แหละที่ใครเรียกกัน
เก้าหนึ่งหนึ่งนี่เองใช่ครับหรือว่ารหัสตัวถัง
อ๋อ
เก้าเก้าสอง นั่นเองครับผม
ครับผม
ครับผมคันนี้พิเศษยังไงตามชื่อรุ่นเขาเลยนะครับผม
ค่ะ
จี ที เอส ย่อมาจาก Grand Touring Sport ครับผม
อืม
หมายความว่าเป็นรถที่สามารถวิ่งทางไกลข้ามประเทศหรือข้ามจังหวัดได้นั่นเองครับผม
อ่ะ
อืม
แต่
มันก็วิ่งข้ามจังหวัดได้ทุกคันป่ะ
ความสะดวกสบาย
อ๋อ
ความนุ่มนวลในการนั่งของเขา
ค่ะ
อ่า
ครับผมอันนั้นมาคือ Grand Touring
อืม
ครับ
แต่ตัว S เขายังมีคำว่า Sport อยู่
ค่ะ
นั่นหมายความว่ารถคันนี้มันยังสามารถมีสมรรถนะ หรือศักยภาพที่จะวิ่งในสนามได้ด้วยครับพี่บูมครับผม
อ่
อ๋อ
ใช่แล้ว
า
สอง option ครับ เฮ้ยอันนี้ไฟเป็นเส้นเดียวแล้วนี่ใช่ไหมคุณบอส
ถูกต้องครับผมในรหัสตัวถัง เก้าเก้าสอง เนี่ยเขาจะมาเป็นไฟแบบเส้นเดียวแบบนี้แล้วครับ
อ่าอ๋อ
ค่ะ
ผมถูกต้องเลยครับ
อ๋ออ๋อ มันเหมือนตัวที่บอกว่าแบบฉันเป็นรุ่นใหม่นะฮะไอ้ไฟเส้นเดียวเนี่ย
ครับ
อ่า
ผมจำได้ไม่ใช่แค่เฉพาะรุ่นนี้นะไอ้รุ่นอื่นๆก็ด้วยนะ
ถูกต้องครับผม มาทุกรุ่นเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม Cayenne ด้วยอะไรด้วย
เป็นเหมือน signature ของเขาเลยครับผมใช่แล้ว
อ่าเปลี่ยนรหัสตัวถังนะจ๊ะ
ครับผม
เออประมาณนี้ตามนั้นภายนอกสวยงามนะฮะแล้วก็การตกแต่งทุกอย่างผมว่ามันดูอย่างที่บอกอะมันเป็นรถที่ใช้ได้ทั้งการใช้งานจริงแล้วก็
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อืม
สปอร์ตลง track ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่มาดูด้านในสักหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
ความรู้สึกแรกเลยที่ผมมานั่งเนี่ยคือผมว่าเบาะเขาไม่ธรรมดานะเนี่ยนะคุณบอส
ใช่ครับผมคันนี้เป็นเบาะ
ยังไง
อาร์ สิบแปด เว ครับผมแล้วก็ จุดเด่นของ จี ที เอส คันนี้เลยเนี่ยมันจะได้ option ที่ชื่อว่า จี ที เอส Interior Package มาด้วยครับผม
คือ
คืออะไรบ้างสังเกตที่ตัวเบาะได้นะครับผม
ครับ
ค่ะ
จะเห็นเป็น Alcantara ครับผม
อ่า
อ่า
อ่าแล้วก็ตรงหัวเบาะนะครับชัดเจนเลยปักชื่อรุ่นว่า จี ที เอส ครับผม
อ่า
อ่า
แล้วก็เดิน stitching ของตัวด้ายเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ
สีแดง
อ่า
ผมมาพร้อมกับ belt ตัวแดงนะครับผม
เออเข้ากับ belt ดี
ค่ะ
ใช่แล้วรวมถึงไม่หมดเท่านี้ครับเห็นที่หน้าจอ
อ่าเรือนไม้ใช่ไหมฮะ
เกณฑ์ไม้เรือนไม้ตรงกลางใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อไอตรง
ผม
จี ที เอส ตรงกลางขอบเป็นขอบขอบแดง
ถูกต้องครับจะเป็นขอบแดงด้วย
ขอบแดง
อ๋อ
รวมถึงพวงมาลัยก็ยังคงเป็น Alcantara อยู่
โอ
นะครับผม้
อืม
ย
สัมผัสลองจับดูได้เลยครับผม
แหม่ แหม่ผมนี่
มันจะให้ feeling ที่เหมือนรถ
เหมือนรถ
สปอร์ตมาก
เหมือนรถเหมือนรถลงแข่งเลยฮะ
รถสปอร์ต
ๆใช่ครับ
เออ
นี่มันรถแข่งชัดๆเลยฮะ
มันคือรถลงแข่งเลย ถูกต้องครับผมใช่แล้ว
แล้วอย่างที่บอกว่าขับแบบว่าข้ามประเทศได้เอ่อข้ามจังหวัดได้แบบสบายๆ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
option ต่างๆ ที่แบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมันต้องมีให้แน่นอน
Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างมีครบหมดทุกอย่าง
อ่าค่ะ
ไอ้หน้าจอตรงกลางนี่
ครับผม
อืม
แหละ
อ่า
ใช่แล้วครับผม
จอใหญ่เป็นเริ่มเลยนะ
ใช่ครับผม
อันนี้เปิดได้ใช่ไหมคุณบอส
เปิดได้ครับผม
ขอขอสักนิดนึงนะ
ได้เลยครับ
ขอดูสักหน่อย อ๋อ อันนี้จ่ายตังค์เพิ่ม
เพิ่มครับผม
เดี๋ยวตังเพิ่ม
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองได้ครับผม
สองอ๋อ
สองแสน
อ๋อสองแสนนะก็จะบอกว่าสองหมื่นคุณเนาะ
ไม่ได้สองหมื่นไม่ได้คุณ
ไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยเท่หล่อ ขับ
โอ้ถ้าได้ถ้าได้คันนี้ไปนี้แบบจบแล้วนะ
จบจริง
จบเลย
มันคือตัวจบจริงๆครับผม
ๆจบทุกอย่างเลยอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมสวยแบบสวยจริงๆคันนี้ฮะอันนี้แบบ
ใช่ครับ
ผมว่าต้องดูเองแล้วกันเชิญมาดูเองดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ
คันแรกเนี่ยเอาแบบหล่อแบบเท่ๆดุๆไปละ
ค่ะ
คราวนี้คันที่สองผมว่าไอความสปอร์ตกับความหรูหราเนี่ย
ครับ
มันต้องมาด้วยกันได้
มันน่าจะไปด้วยกันได้นะคุณฮอเนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นได้จบที่คันนี้
ถูกต้องครับผมไฮไลท์ของงานเลยก็ว่าได้ครับคันนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
Bentley Continental จี ที วี แปด ครับผม
แค่ชื่อนี่ก็หรูแล้วนะ
อลังการแต่ชื่อแล้วครับผม
เออ
อลังการงานสร้าง
ใช่แล้ว คันนี้ก็มาพร้อมกับสี Glacier White นะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ใช่แล้ว
มันไม่ได้ขาวธรรมดานะ
มันขาวแบบ Glacier
อ่าสีขาวเขาก็มีหลายโทน
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
<laughs>
เบลลี่เป็นสีเป็นรถที่มีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ผมจุดเด่นอย่างแรกของเขาแน่เลยแน่นอนเลยครับผมก็คือตัวที่เป็นไฟหน้านั่นเอง
น่า
ไฟหน้าของเขาเนี่ยครับเขาเรียกว่าไฟหน้าอ่า Diamond Crystal Cut ครับผม
ก็คือจะให้ความแบบ
ใช่
เงาวับ
อ่า
แวววาวอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับเป็นไฟหน้าที่ให้เรา feeling เหมือนเขาคือเพชรเม็ดใหญ่
เอออารมณ์
อ่า
ครับ
ส่องเพชรอยู่ดูเพชรอยู่ตลอดเวลาคุณ
เหมือนเราดูเพชรอยู่
เพชรที่มีไฟออกมา
ใช่แล้ว
อ่า
ใช่ครับผม
ไม่เหมือนไฟรถทั่วๆไป
ระยิบระยับ
โอ้โฉมหลังเขาก็ยังดูหรูอยู่นะคุณบอสนะ
ใช่ครับยังคงความหล่อเนียบเนียบเนียนๆไว้อยู่นะครับผม
อืม
อืมไอ้ขอบดำๆพวกนี้ไอ้ที่อยู่ตรงนี้
ทั้งหมดเลยอย่างที่บอก
ทั้งหมดทั้งคันเลยอ่ะ
มันคือ backline spec
อืม
ใช่ครับผม
ที่จริงๆแล้วต้องจ่ายเพิ่ม
ต้องจ่าย
อ่า
อ่า
เพิ่มใช่แล้วครับผมมันจะล้อกันตั้งแต่ด้านหน้ารถยันถึง
อ๋อ
ค่ะ
ท้ายรถเลยครับผมยันตรงท่อไอเสียด้านล่างเลย
เออเออเออใช่ใช่ใช่จริง
นะครับผม ไฟท้ายก็ยังมีความเป็น diamond เหมือนกับไฟหน้าอยู่ครับผมค
อ่า
อืม
งคอนเซปต์กันตั้งแต่หน้ายันหลังเหมือนกันครับ
ก็ยังมีความเปล่งประกายระยิบระยับอยู่
ถูกต้องครับผม
โอ้ข้างในนี่ผมพูดตรงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีคุณผู้ชมฮะมันเป็นความผสมผสานกันระหว่างความหรูความคลาสสิกและนะและนะและความทันสมัยด้วยคือมันหรูคลาสสิกแต่หน้าจอทุกอย่างทุกอย่างคือผมดูออกเลยว่ามันเทคโนโลยีสมัยใหม่อะคุณ
อืม ใช่ อ่า
โอ้คุณบอสฮะ
ข้างในมันพิเศษยังไงบ้างคะเนี่ยเพราะว่าดูทุกจุดมันดูพิเศษหมดเลยอะ
ครับผม
เออจริงมันพิเศษไปหมดเลย
คุณ อ่า
ข้างในนะครับสำหรับเบลลี่เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือความที่เขาเป็นรถที่ craftsmanship มันคือรถที่ประกอบไปด้วยมือแทบจะ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่
เออ
สำหรับภายในนะครับ
า
ครับ
ผม
ค่ะ
ทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยประกอบไปด้วยคนหรือว่าช่างฝีมือ ทั้งโรงงานนะครับผมสังเกตอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นการเดินด้าย
อ่า อืม
stitching ต่างๆในรถนะครับผม
ครับ
ถูกทำด้วยมือทั้งหมด
อันนี้คนเย็บเลยนะเนี่ย
ทั้งมือ
คนเย็บทั้งหมดครับผมถ้าสังเกตใกล้ๆเราจะเห็นได้เลยว่ามันมีความที่แบบดิ้นซ้ายดิ้นขวาบ้าง
อ่า
ใช่มันอาจจะมีเป็นเสน่ห์ของเขาเพราะว่าเป็น handmade อะคุณ
มันจะไม่ตรง ถูกต้องครับผม สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของ detail เนี่ย
ค่ะ
จะสังเกตได้ชัดเลยครับจะสัมผัสได้ง่ายชัดๆเลยครับผม
อันหนึงที่เป็นจุดเด่นเขานะไอ้บริเวณไอ้นี่เลยฮะไอ้บริเวณที่เป็นอ่าพวงมาลัย
ครับ
ว่าอะไร
ตรงนี้คุณเห็นไอ้ลูกๆตรงนี้ไหมคุณฮอน
ครับ ครับ
ค่ะคืออะไรคะเนี่ย
ไอ้ตรงเนี้ยคือคุณดูคุณสัมผัส texture เขาเนี่ย
อ่า
มันจะแบบว่า
ความเป็น diamond ไงคุณ
ไม่เรียบไม่เรียบ
รงนี้มันมีชื่อด้วยนะครับผม
เหมือน ชื่อว่าอะไรคะ
มีชื่อใช่ไหม
เขาเรียกว่าอ่า Diamond Knurling
อ่า
อ่าเห็นไหม
อ่าใช่ครับผม
มันอารมณ์เหมือนคุณจับเพชรอะคุณขับรถไปด้วยจับเพชรไปด้วยอะโอ้ดูรวยขนาดไหนอะ
เออ ผมผมชอบมากเลย
เขาใส่ detail มาให้เรารู้สึกเหมือนกับเราจับเพชรอยู่ตลอดเวลา
ใช่
ไอ้ Diamond Knurling ตรงนี้เขาจะไว้ในจุดที่เรามีการสัมผัสถึง
อืม ครับ
อ่า
หรือมีการจับตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลัง
ค่ะ
paddle shift นะครับ
อ่า
อืม
ลองจับดูครับหลัง paddle shift อ่า
อ๋อเออเออเออหลัง
เขาใส่รายละเอียดหมดเลยนะ
ตรงก้านปัดน้ำฝนหรือก้านไฟเลี้ยวนะครับ
อ่าตรงนี้
อ่า
ผม
สัมผัสหน่อย
ตรงจุดที่เปลี่ยนปุ่ม multifunction ตรงพวงมาลัยที่เป็น scrolling นะครับผม
ครับ อ่า
รวมถึงปุ่มที่เป็นอ่าตรงกลางนี้ครับผม
ตรงนี้ด้วย
ตรงกลางนี้ด้วยเออ
เออนี่ค่ะคุณทุกอย่าง
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งลองจับไปที่มือจับประตูรถ
เอามือจับประตูรถก็เหมือน
ด้านในก็ยัง
ก็เป็น
กัน
คงมี texture นี้ให้สัมผัสอยู่
เฮ้ยคุณมันมันรู้สึกดีนะมันเป็นอารมณ์ที่แบบเขาใส่ใจจริงๆอ่ะ
ครับ ใช่ครับผม
เก็บ detail เยอะมาก
เออ
มากกว่านั้นเขายังคงความคลาสสิกไว้ด้วยเดี๋ยวพี่บูมลองกดที่คำว่าสกรีนได้เลยครับ
ครับอ่ะผมกดคำว่าสกรีนนะครับปุ่มนี้นะครับ
ครับ
อืม
ยังคงเข็มนาฬิกาอนาล็อกเอาไว้ครับผม
โอ้โห โอ้ยอ่ะ
มีทั้ง
อันนี้
ครับ
อะไรบ้างอันเนี่ย
มีทั้งอุณหภูมินะครับเข็มทิศนะครับแล้วก็นาฬิกาครับผม
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมสุดจริงๆอันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยฮะ
ครับ
ทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วนะครับผมทั้งความเท่ความแรง
เออ
ความหล่อภายนอกยันมาถึง feeling การนั่งภายในครับคันนี้ผมว่าในชีวิตผมเท่าที่ผมรีวิวรถมาเนี่ยคันนี้สุดแล้วจริงๆครับ
สุดแล้ว
สุดจริงๆ
และสุดแบบนี้บอกเลยปกติเนี่ยรอรถนานมากแต่มาที่เนี่ยได้รถเลย
ได้รถเลยครับผม
อืม
โอ้ตอนนี้นายบูมมีความสุขมากๆฮะ
<laughs>
เป็นไงครับผมสองคันในวันนี้ฮะเรือธงของทาง B Autohaus ที่มาจัดโชว์ที่ Central World โดยเฉพาะคันล่าสุดเมื่อกี้ผมชอบมากนะคุณบอสเจ้า Bentley Continental จี
ครับผม
ที ผมรู้สึกแบบมันเหมือน
ที่สุดแล้ว
เหมือนเหมือนทุกอย่างที่ผมชื่นชอบที่อยู่ในจินตนาการเขาเอามาใส่หมดเลยอ่ะ
อืม
คันนี้นี่สุดจริงอยากให้มาเห็นของจริงเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
คุณบอสฮะงานตรงนี้มีถึงวันไหนฮะเนี่ย
ครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
อ่ะถึงวันอาทิตย์นี้วันสุดท้าย
ใช่ครับ
มาดูปุ๊บสนใจจองรถย้ำนะฮะเจ้านี้นี่จองปุ๊บเนี่ยพร้อมส่งมอบ
มีรถพร้อมส่งมอบครับผม
แม้แต่ไอ้คันที่จอดอยู่ตรงนี้สมมติผมมาปุ๊บเงินพร้อมจ่ายเลยเนี่ยคุณยกไปได้เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับ
ได้เลย
เอางั้นเลยนะ
รองานจบก่อนแล้วกันครับผม
เราเราขอขอของานจบก่อน
ขอจะของงานจบ
<laughs> ใช่ครับ
สงสารเขาขี้เกียจต้องเอารถมาคันอื่นมาเติมนะฮะเอาเป็นว่างานตรงนี้นะฮะมีจนถึงวันอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับผมใครที่อยากดูรถสวยๆต้องบอกก่อนไม่ใช่มีแค่สี่คันนี้
ครับ ครับ
มีอีกมากกว่านั้นอีกเยอะแต่ว่าอันนี้เอามาแค่เฉพาะเรือธง
ใช่ครับผม ถูกต้องฮะ
รวมไปถึงในส่วนของอ่าฝั่งของ Tech Art ชุดแต่ง Porsche ด้วยแล้วก็ชุดแต่งโรเวนของอัลพาร์ดด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
มีเทคโนโลยีพ่นสี
อ่า Product Skin ด้วยครับผม
สกินด้วย
ใครอยาก
นวัตกรรมฟิล์มเปลี่ยนสี
ครับ
และป้องกันรถยนต์ครับผม
อ่ะใคร
ชนิดพ่นนะ
ครับ
ใครอยากรู้นะฮะว่าเจ๋งแค่ไหนผมบอกเลยว่าอันเนี้ยทีเด็ดจริงๆในราคาไม่แรงด้วยนะครับผมแวะมาได้ครับที่ Central World นะบริเวณหน้า เอช แอนด์ เอ็ม หน้าลิฟต์แก้วตรงนี้นั่นเองนะครับโดดเด่นสังเกตไม่ยากนะครับผมนะผมวันนี้นะขอบคุณคุณบอบ้านะสำหรับข้อมูลดีๆ
ครับ
แล้วก็พาผมกับคุณทรเนี่ย มาดูรถที่ผมไม่รู้ว่าชีวิตนี้ผมจะซื้อได้หรือเปล่า
เปิดประสบการณ์ใหม่
แต่ผมชอบนะครับผมยังไงวันนี้นะครับ ขอให้ขายดีๆแล้วกันนะครับ
ยินดีมากๆครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับ